สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS สยบข่าวเพื่อนรักเพื่อนร้าย ใหม่ใบเฟิร์น กอดกันที่สนามบิน ทำแฟนคลับฟิน จากที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะมีผู้จัดการคนเดียวกัน แต่พอต้องแยกย้ายกันไปดูเหมือนว่า ทั้งใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หรือวิเศษไพบูลย์กับใหม่ดาวิกาโฮเน่ก็ห่างกันไปด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าก้าวน้ำผาวผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกาที่เคยดูแลงานให้กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกด้วยนั้น มักจะเทงานต่างๆไปที่ใหม่มากกว่าใบเฟิร์น จนเป็นเหตุให้ใบเฟิร์นต้องโบกมือลาท่ามกลางความสงสัยของแฟนๆ ที่ยังไม่หายคาใจว่าข่าวลือดังกล่าวเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่บาดหมางกัน และไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนหรือไม่ ล่าสุดมีภาพและคลิปที่ทั้งใหม่และใบเฟิร์นโคจรมาเจอกันที่สนามบิน พร้อมกับกอดทักทายและพูดคุยกันโดยมีก้าวน้ำพร้าวผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกายืนอยู่ข้างๆด้วย งานนี้กลายเป็นภาพที่สยบข่าวลือความบาดหมางต่างๆ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด แถมเป็นภาพดีต่อใจของแฟนคลับใหม่ใบเฟิร์นที่อยากเห็นทั้งคู่โคจรมาเจอกันอีกครั้งด้วย